ในหัวข้อนี้เราจะเอากฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะครับแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับการเขียน free body diagram มาประยุกต์แก้ปัญหาโจทย์กันละนะครับทีนี้ก่อนที่พี่จะพาเราไปดูโจทย์ในตัวอย่างเนี่ยพี่ให้หลักการแก้ปัญหาก่อนก็เหมือนกับทุกๆ ครั้งที่ผ่านมานะครับเราจะได้มีแนวทางนะในการเริ่มต้นทำโจทย์ได้อย่างถูกวิธีครับเริ่มต้นขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะครับน้องก็ต้องอ่านโจทย์ก่อนใช่ไหมว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้นะครับคำถามของโจทย์คืออะไรพยายามขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์ถามเอาไว้นะครับโจทย์บางครั้งอาจจะยาวนะเราขีดเส้นใต้คำถามไว้ครับเราจะได้ไม่หลงทางนะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าปัญหาของเราตอนนี้มันจะมีเรื่องของแรงต่างๆที่มากระทำกับวัตถุใช่ไหมครับงั้นขั้นตอนแรกที่น้องจะต้องทำแน่นอนก็คือการเขียน free body diagram ครับเขียนแผนภาพวัตถุอิสระนะของวัตถุที่เราสนใจครับว่าวัตถุที่เราสนใจแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีแรงกี่แรงมากระทำก็ใส่ไปให้ครบนะครับทิศทางของแรงเป็นยังไงซึ่งแรงที่จะมากระทำกับวัตถุในตอนนี้มันก็มาจากหัวข้อเรื่อง free body diagram เนาะมันก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 แรงใช่ไหมครับมี น้ำหนักใช่ไหม mg ทิศชี้ลงแนวดิ่งเสมอมีแรงดึงในเส้นเชือกใช่ไหมครับทิศทางก็จะชี้ออกจากสิ่งที่เรากำลังสนใจอยู่มี normal force นะแรงที่ตั้งฉากครับกระทำกับวัตถุทิศทางตั้งฉากผิวสัมผัสมีแรงในสปริงใช่ไหมครับแล้วก็จะมีแรงเสียดทานก็มีอยู่ 4-5 แรงแบบนี้นะครับน้องก็ใส่เข้าไปให้ครบนะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องมีการกำหนดแกนขึ้นมานิดนึงครับปัญหาของเราเนี่ยนะครับในบางครั้งมันอาจจะมีเรื่องของทิศทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับในบางเหตุการณ์เนี่ยแรงมันอยู่ในลักษณะ2มิตินะครับเราอาจจะต้องมีการกำหนดแกนอ้างอิงก็คือแกน x แกน y นะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็อาจจะมีการแตกแรงเกิดขึ้นนะครับเราก็จะแตกแรงเนี่ยนะครับเข้าแนวแกน x แกน y ที่เราเลือกไว้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะตั้งสมการการเคลื่อนที่สำหรับวัตถุแต่ละชิ้นนะครับทีนี้น้องอาจจะต้องดูในโจทย์ของเราว่านะครับถ้าวัตถุชิ้นไหนที่มันไม่ได้มีการเคลื่อนที่นะคือวัตถุมันมีสภาพอยู่นิ่งนะครับหรือว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ นะครับทั้งสองอย่างนี้ก็คือความหมายเดียวกันคือว่าไม่มีความเร่ง ถูกไหมวัตถุอยู่นิ่งหรือว่าความเร็วคงที่ก็คือไม่มีความเร่งครับเพราะนั้นจากกฎข้อ2นิวตันซิกมา F เท่ากับ ma แต่ว่าในกรณีที่วัตถุอยู่นิ่งหรือมีความเร็วคงที่ครับความเร่งมันไม่มีความเร่งเป็นศูนย์ใช่ไหมงั้นเราก็จะได้สมการนี้ครับซิกมา F เท่ากับ0ผลรวมของแรงทั้งหมดนะที่กระทำบนวัตถุชิ้นนั้นก็จะเป็นศูนย์ไปนะครับอย่าลืมนะว่าแรงมันเป็นเวกเตอร์ครับการที่เอาแรงหลายๆแรงมารวมกันเนี่ยต้องเป็นการรวมแบบเวกเตอร์โอเคไหมหรือว่านะครับถ้าเกิดในบางกรณีที่แรงลัพธ์กระทำกับวัตถุมันไม่เป็นศูนย์ครับเช่นอาจจะมีแรงกระทำแรงเดียวหรือว่าวัตถุมันมีการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งนะครับในกรณีแบบนั้นเนี่ยแรงลัพธ์ทั้งหมดที่กระทำกับวัตถุก็จะไม่เป็นศูนย์นะครับเราก็จะใช้สมการนี้ครับถ้ามีแรงลัพธ์นะเราก็ใช้เป็นซิกมา F เท่ากับ ma ซิกมา F เท่ากับ ma ครับซึ่งเราก็สามารถแยกมองสมการทั้ง 2 อันนี้ครับในแต่ละองค์ประกอบได้ยกตัวอย่างเช่นสมมติสมการนี้ละกันครับซิกมา F เท่ากับ ma อย่างที่เราบอกว่าเราจะมีการตั้งแกนใช่ไหมครับ2แกนตั้งฉากกันงั้นน้องก็สามารถแยกสมการนี้ครับซิกมา F ma เนี่ยแยกออกมาเป็น2ส่วนได้ใช่ไหมก็จะเป็นซิกมา F แกน x ก็เท่ากับ ma แกน x นะครับ ซิกมา F แกน x เท่ากับ ma แกน x อย่างเงี้ยเนาะแรงลัพธ์ทั้งหมดในแนวแกน x ก็ทำให้วัตถุเกิดความเร่งในแนวแกน x ไปนะครับสังเกตว่าพอพี่เขียนสมการของแกน x เนี่ยพี่จะไม่ได้ใส่หัวเวกเตอร์ละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราแยกสมการมาเป็นของแกน x เราอาจจะมีการใช้เครื่องหมายบวกลบแทนทิศทางได้ใช่ไหมแกน x ก็อาจจะเป็นทิศทางขวาเป็นบวกซ้ายเป็นลบนะครับงั้นเราไม่จำเป็นจะต้องใส่เวกเตอร์ให้กับทั้ง F แล้วก็ A ละใช้บวกกับลบแทนทิศทางได้ครับหรือว่าถ้าเกิดแยกเป็นอีกแกนนึงคือแกน y ใช่ไหมพี่ก็บอกว่าซิกมา f แกน y ครับก็จะเท่ากับ ma แกน y นะแรงลัพธ์ในแนวแกน y ก็จะทำให้เกิดความเร่งในแนวแกน y ไปนะครับสำหรับแกน y ก็คล้ายๆกันพี่อาจจะกำหนดทิศทางนะแกน y ให้ทิศชี้ขึ้นเป็นบวกทิศชี้ลงเป็นลบได้ก็แทนทิศทางของทั้ง f แล้วก็ a นะครับคราวนี้เนี่ยหลักการอีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะรู้ก็คือว่าแล้วไอ้แกนอ้างอิงของเราเนี่ยนะครับแกน x แกน y ที่ว่าเนี่ยเราจะตั้งมันยังไงดีพี่ให้หลักการแบบนี้ครับก็คือว่าในกรณีที่นะครับวัตถุมันอยู่นิ่งนะหรือว่าความเร็วคงที่เนื่องจากว่ามันไม่มีการเคลื่อนที่อยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าวัตถุอยู่นิ่งนะน้องจะตั้งแกน x แกน y ยังไงก็ได้ อันนี้เป็นอิสระของน้องเลยนะครับน้องจะเลือกตั้งแกน x แกน y ยังไงก็ได้น้องก็เลือกแกนที่ทำให้เราแตกแรงได้สะดวกนะครับไม่ต้องแตกแรงเยอะมากซึ่งเดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูในตัวอย่างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกรณีที่วัตถุมันมีความเร่งเนี่ยน้องก็ควรจะตั้งแกนแกนหนึ่งนะครับอย่างเช่นแนวแกน x เนี่ยเป็นแนวที่อยู่ในแนวเดียวกันกับความเร่ง ความเร่งของวัตถุอยู่ในแนวไหนก็ให้แนวนั้นเป็นแนวแกน x ไปเลยแนวเดียวกับความเร่งนะครับส่วนแกน y อีกแกนหนึ่งก็จะเป็นแกนที่ตั้งฉากกับความเร่ง โอเคไหมแกน x ตามแนวความเร่งเลยอีกแกนหนึ่งก็ตั้งฉากความเร่งไปนะครับแบบนี้เราก็จะแตกแรงได้สะดวกขึ้นนะครับแล้วน้องก็จะไม่ต้องไปแตกเวกเตอร์ความเร่งด้วยนะครับเพราะว่าเราก็ให้ความเร่งอยู่ในแนวหนึ่งไปเลยโอเคไหมเราก็แตกแรงให้อยู่ในแนวเดียวกันกับความเร่งแล้วก็แตกแรงให้ตั้งฉากกับความเร่งไป นะครับเดี๋ยวไปลองดูในตัวอย่างกันละกันครับเสร็จแล้วพอน้องเขียนสมการการเคลื่อนที่ของวัตถุแต่ละชิ้นปุ๊บออกมาได้เนี่ยเราก็เอาสมการต่างๆเหล่านี้นะครับมาแก้หาคำตอบที่โจทย์ต้องการนะครับนี่ก็คือหลักการแก้ปัญหาครับในเรื่องกฎข้อ2ของนิวตันเมื่อมีแรงต่างๆมากระทำทีนี้เดี๋ยวเราจะมาไล่ตัวอย่างไปเรื่อยๆเลยนะครับก็จะมีทั้งง่ายทั้งยากผสมกันไปนะทีนี้ในตัวอย่างช่วงแรกๆนะครับประมาณ 2-3 ข้อแรกเนี่ยเราจะมาดูสถานการณ์ที่วัตถุอยู่ในสภาพนิ่งกันก่อนนะครับพี่เคยบอกแล้วนะว่าถ้าเกิดแรงลัพธ์ที่กระทำกับวัตถุมันเป็นศูนย์นะครับวัตถุอยู่ในสภาพนิ่งเนี่ยเราเรียกเหตุการณ์นี้ว่าสภาพสมดุล นะครับวัตถุอยู่ในสมดุลอ่ะมาลองเริ่มต้นดูตัวอย่างข้อนี้กันเลยครับข้อนี้โจทย์ของเราก็คือว่าเรามีระบบหน้าตาแบบนี้ครับเขาบอกว่าเรามีทรงกระบอก C ชิ้นนี้ครับมวลเป็น40กิโลกรัมโจทย์บอกว่าให้เราหามวลของทรงกระบอก A ทรงกระบอก A ครับชิ้นนี้นะมันจะมีมวลเป็นเท่าไหร่ครับที่จะทำให้ระบบทั้งหมดนี้อยู่ในสมดุลได้ ระบบทั้งหมดนี้อยู่ในสมดุลก็หมายความว่าระบบเนี่ยครับมันก็จะไม่มีการเคลื่อนที่ใดๆเกิดขึ้นนะทรงกระบอกทั้ง2อันเนี้ยมันก็จะแขวนอยู่เฉยๆไม่มีการเคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับอ่ะมาลองดูกันครับระบบในรูปนี้มีอะไรบ้างนะพี่ซูมไปที่รูปเลยครับเราก็จะมีทรงกระบอก2อันนี้นะครับทรงกระบอกทั้ง2อันเนี่ยมันก็จะผูกอยู่กับเชือกนะหรือว่าสายเคเบิลนะครับก็ขึ้นมาทีนี้ไอ้ทรงกระบอก A ครับมันก็จะผูกเชือกขึ้นมาแล้วก็มาผูกไว้ที่ห่วงกลมๆอันนี้นะครับห่วง E โอเคไหมแล้วก็จะมีเชือกเส้นนี้ครับขึงในแนวระดับนะเส้นเชือกนี้อยู่ในระดับพอดีก็เส้นเชือก DE นะครับก็มาแขวนไว้ตรงห่วงกลางนี้เหมือนกันส่วนทรงกระบอก C นะมันมีเชือกผูกด้านบนแล้วเชือกนี้ครับมันก็ไปคล้องผ่านรอกอันนึง รอกอันนี้ครับมันเป็นรอกที่ฟิกซ์อยู่กับที่รอกตัวนี้มันไม่สามารถ เคลื่อนที่ขึ้นลงได้นะเราเรียกว่ามันเป็นรอกตายตัว รอกที่มัน fix ตายตัวอยู่กับที่ครับเคลื่อนที่ไม่ได้แล้วเชือกเส้นนี้มันก็คล้องครับข้ามรอกมาแล้วก็มาผูกไว้ที่ปมเชือกตรงนี้ที่จุด E เหมือนกันนะครับระบบก็เป็นแบบนี้เราก็อยู่ในสมดุล เอาล่ะทีนี้เรามาเริ่มต้นดูเลยละกันนะครับ ถ้าเราจะหามวลนะครับของทรงกระบอก A เป็นเท่าไหร่นะมันก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับไอ้เส้นเชือกนี้แน่ เส้นเชือกที่อยู่แนวดิ่งอันเนี้ยใช่ไหมครับเนาะเพราะว่ามันจะมาผูกกับทรงกระบอก A เอาไว้คราวนี้เราก็มาเริ่มต้นเขียน free body diagram ครับเราดูเหตุการณ์ที่ทรงกระบอกทั้ง2ใบอยู่นิ่งใช่ไหมงั้นเราต้องมาดูเพิ่มเติมกันละว่าที่ทรงกระบอก2ใบเนี่ยครับมันมีแรงอะไรมากระทำบ้าง โอเคไหมในเหตุการณ์นี้นะครับเนื่องจากวัตถุมันอยู่นิ่งนะแล้วเราก็ไม่ได้สนใจว่าทรงกระบอก A กับ C เนี่ยนะครับมันจะมีขนาดเป็นเท่าไหร่เหตุการณ์นี้ขนาดของทรงกระบอกไม่มีผลเกิดขึ้นครับงั้นเราอาจจะมองว่าทรงกระบอก A กับ C เนี่ยมันเป็นอนุภาคไปเลยก็ได้เป็นจุด1จุดนะครับหรือน้องอาจจะวาดรูปมันเป็น กล่องสี่เหลี่ยม1ใบก็ได้ครับอันนี้ไม่ได้มีผลอะไรเกิดขึ้นนะงั้นพี่อาจจะวาดนะครับทรงกระบอก A ให้มันเป็นกล่องขึ้นมา1ใบแบบนี้ละกันนะครับพี่ตัดทรงกระบอก A นะมาเขียนเป็นภาพแยก free body มันนะครับเริ่มต้นแล้วนะนี่คือขั้นตอนแรกของการทำแล้วครับพี่ก็ free body ทรงกระบอก A ทีนี้น้องก็ดูครับมีแรงอะไรทำกับมันบ้างก็ไล่ไปเลยใช่ไหมครับ1 mg มีแน่นอนครับโลกก็ออกแรงดึงดูดมันลงน้ำหนักของมันนะพี่ก็เขียนแล้วครับ ก็จะเป็นมวลของมันนะมวล A คูณกับ G นะครับ MAG อันนี้น้ำหนักอย่างที่2ครับมันมีการผูกเชือกไว้ใช่ไหมก็จะมีแรงดึงในเส้นเชือกถ้าเรากำลังมองทรงกระบอก A ครับแรงดึงในเส้นเชือกก็จะชี้ออกจากทรงกระบอก A ก็คือมันจะ รับน้ำหนักของทรงกระบอก A ขึ้นมาใช่ไหมมันจะพยุงไว้ครับ งั้นเราก็เขียนไปเลยปุ๊บ อันนี้ก็คือแรงตึงในเส้นเชือก A พี่ตั้งชื่อแล้วกันนะแรงตึงในเส้นเชือกนี้นะครับเรียกว่าแรงตึงเชือกเป็น TA ผ่านละคราวนี้พี่ก็ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งครับคือทรงกระบอก C เนี่ยมันก็แขวนอยู่นิ่งๆเหมือนกันงั้นพี่เอาทรงกระบอก C มาเขียน free body diagram นะครับ อ่ะงั้นพี่ เขียนทรงกระบอก C ขึ้นมานะครับ ปึ๊บแล้วพี่ก็ตัดภาพมันแยกมาเลยครับ นี่คือทรงกระบอก C โอเคไหมทรงกระบอก C ก็จะไม่ได้ต่างจากทรงกระบอก A เลยใช่ไหมครับทรงกระบอก C ก็จะมีแรงกระทำ2แรงเช่นเดียวกันก็จะมีน้ำหนักของมันนะโลกดึงดูด ก็เป็น mg ครับแบบนี้ ทิศชี้ลงครับ มวล C นะคูณความเร่ง G แล้วก็จะมีแรงตึงในเส้นเชือกใช่ไหมครับเส้นเชือกก็จะมีแรงดึงเกิดขึ้นนะก็รับน้ำหนักของทรงกระบอก C ไว้ครับอย่างนี้ปึ๊บ โอเคไหม คราวนี้เนี่ยนะครับพอเราเขียน free body diagram ของทรงกระบอก2ใบแล้วเนี่ยเราก็มาลองเขียนสมการการเคลื่อนที่ดูครับตอนนี้แรงที่กระทำกับทรงกระบอกทั้ง2ใบเนี่ยมันเป็นแรงอยู่ในแนวดิ่งเท่านั้นถูกไหมครับแรงแนวดิ่งงั้นพี่อาจจะตั้งชื่อแกนแล้วกันครับแกนในแนวดิ่งเนี่ยเราเรียกว่าแกน y แกน y นะแนวดิ่งแล้วพี่ก็ให้ทิศชี้ขึ้นทิศชี้ขึ้นครับเป็นทิศทางบวกโอเคไหม งั้นถ้าเกิดเราลองดูว่าในเหตุการณ์นี้ครับทรงกระบอกทั้ง2ใบมันไม่มีการเคลื่อนที่ มันอยู่นิ่งใช่ไหมงั้นความเร่งก็ไม่มี ความเร่งไม่มีครับงั้นสมการที่เราจะใช้สำหรับข้อนี้ก็คือ นี่เลยใช่ไหมครับซิกมา F เท่ากับ0นะมันอยู่นิ่งครับไม่มีความเร่งเกิดขึ้นงั้นสำหรับทรงกระบอก2ใบนี้ครับพี่ก็เริ่มเขียนสมการละเราก็บอกว่าซิกมา F ในแนวแกน y ครับเท่ากับ0นะซิกมา F ในแนวแกน y เป็น0ครับ ถ้าเราลองดูที่ทรงกระบอก A นะครับถามว่าซิกมา F คืออะไรก็เรามีแรงกระทำ2แรงเนี่ยทิศทางตรงข้ามใช่ไหมครับเราก็ต้องเอา2แรงนี้มารวมกันแบบเวกเตอร์ รวมกันแบบเวกเตอร์ครับซึ่งเราก็คิดทิศทางใช่ไหมงั้น2แรงนี้รวมกันทำยังไงครับ TA ทิศชี้ขึ้นก็เป็นบวกใช่ไหม รวมกับ mg ตรงนี้ครับซึ่งทิศชี้ลงมันก็ต้องเป็นลบไปงั้นซิกมา F นะครับสำหรับทรงกระบอก A นะเราก็จะได้เป็นแรงตึงเชือกลบกับ mg ครับซิกมา F นะก็เป็น TA ลบ MAG ครับเท่ากับ0อย่างนี้ ใช่ไหม ถ้าเราย้ายข้างมานะครับเราก็จะได้ความสัมพันธ์ว่าแรงตึงในเส้นเชือก A นะครับก็จะเท่ากับน้ำหนักที่ดึงลงใช่ไหม ย้ายข้างไปครับเราก็จะได้แรงตึงในเส้นเชือก A เท่ากับน้ำหนักที่แขวนไว้ MAG อย่างนี้เนาะ เนี่ยครับแรงตึงเชือกเส้นนี้ก็เท่ากับน้ำหนักที่ดึงลง เพราะนั้นน้องก็เดาได้ใช่ไหมครับจะเกิดอะไรขึ้นกับทรงกระบอก C มันก็ไม่ได้ต่างกันเลยครับงั้นเราก็จะได้ซิกมา F ในแนวแกน y ทั้งหมดเนี้ยรวมกันเป็น0เหมือนกันเนาะ ก็จะได้เป็นว่าแรงตึงเชือก C ครับลบกับน้ำหนักเท่ากับ0เหมือนเป๊ะเลยครับงั้นพี่ก็เขียนสมการละแรงตึงเชือก C ลบ น้ำหนัก นะเท่ากับ0ย้ายข้างไปนะครับเราก็จะได้ว่าแรงตึงในเส้นเชือก C จะมีขนาดเท่ากับน้ำหนัก ใช่ไหม แรงตึงในเส้นเชือก C ครับ มีขนาดเท่ากับ น้ำหนักนะที่แขวนไว้ ทีนี้นะครับทั้ง2สมการที่เราได้มาเนี่ยมันก็ยังไม่เพียงพอครับถึงแม้ว่าน้องจะรู้มวลของทรงกระบอก C นะครับเป็น40กิโลกรัมสิ่งที่น้องได้มาก็จะเป็นเฉพาะแรงดึงในเส้นเชือกเส้นนี้ถูกไหมครับใช่ป่ะแต่ว่า มวลทรงกระบอก A เป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับเพราะมันไปติดอยู่กับแรงตึงเชือกนี้แรงตึงเชือกเส้นนี้ครับ คราวนี้เราก็ต้องดูละว่าไอแรงดึงในเส้นเชือก2เส้นนี้ครับมันจะมาสัมพันธ์กันได้ยังไง เราก็ดูว่าในเหตุการณ์นี้ครับเชือกทั้งหมดนะในระบบนี้มันมีเชือกอยู่3เส้น น้องมองออกใช่ไหมครับเชือก3เส้นก็คือมีเชือกเส้นนี้ครับเชือก DE 1เส้นละ เชือกเส้นที่2ก็คือเส้นนี้ครับ EA ใช่ไหมแล้วเชือกเส้นที่3ยาวหน่อยครับก็เส้นนี้ E นะครับ E ไป B แล้ว B ไป C ครับนี่คือเชือกเส้นที่3มันเลื้อยมาเนาะเชือก3เส้นนี้ครับมันมาพบกันตรงจุดจุดหนึ่ง งั้นเราก็อาจจะต้องไปดูเพิ่มเติมละว่าถ้าเกิดระบบนี้มันสมดุลใช่ไหมครับก็คือตรงห่วงเนี้ยห่วง E มันอยู่นิ่งได้มันมีแรงอะไรไปกระทำบ้าง โอเคไหมงั้นเราก็จะตัดภาพมาที่ตรงไอ้ปมนี้ครับปม E นี้นะงั้นพี่ขอ ดึงภาพนี้มาเลยครับ พี่ดึงภาพนี้มาเลยนะปึ๊บ อันนี้น้องก็วาดรูปง่ายๆครับ วาดรูปง่ายๆนะก็วาดตรง E นะครับเป็นจุดจุดหนึ่งขึ้นมาก็ได้ไม่ต้องวาดเป็นห่วงวงกลมแบบพี่หรอกนะวาดเป็นจุดจุดหนึ่งนะครับแล้วน้องก็เขียนแนวของเส้นเชือกเนี้ย3เส้นโอเคไหมคราวนี้ถ้าเกิดเราจะมาดูแรงกระทำตรงตำแหน่ง E นะครับน้องจะเห็นว่ามันมีเชือกดึงไป3เส้นใช่ไหมครับทิศทางของแรงดึงในเส้นเชือกเนี่ยมันจะชี้ออกจากสิ่งที่เรากำลังสนใจอยู่เสมอถ้าตอนนี้นะครับน้องมาดูตรงปมเชือก E ตรงเนี้ยตรงห่วงที่มันคล้องไว้แรงดึงในเส้นเชือกเนี่ยมันก็จะดึงออกนะครับดึงออกแล้วก็ดึงออกนะออกไป3ทิศทาง งั้นพี่ก็ไล่ไปเลยนะเราก็จะมีแรงดึงในเส้นเชือก A นะครับเป็นแรงดึงลง อย่างนี้นะครับ นะแรงดึงในเส้นเชือก A คราวนี้เป็นแรงดึงลงละ ถ้าเราสนใจห่วง E มันก็จะชี้ออกมานะครับแบบนี้ ถ้าพี่ไปที่เส้นเชือกนี้นะครับ เส้นเชือกนี้มันคือเส้นเชือก EBC ใช่ป่ะเนาะที่มันคล้องเนี่ยครับ E ไป B แล้วก็ B ไป C นะเราก็ใช้ สมมุติฐานของเราใช่ไหมว่า รอกถือว่ามันไม่มีขนาด แล้วรอกมันก็ลื่นใช่ไหมครับงั้นเราก็จะได้ว่าแรงดึงในเส้นเชือกเนี่ยครับเส้นเชือก EBC เนี่ยแรงดึงเชือกมันจะเท่ากันตลอดทั้งเส้นโอเคป่ะซึ่งถ้าเกิดเมื่อกี้นะครับที่สมมติว่าไอ้เส้นเชือกเนี้ยนะแรงดึงเชือกเป็น TC นะครับพอเราอ้อมผ่านรอกมาถึงตรงเนี้ยแรงดึงก็ยังคงเป็น TC เช่นเดิมโอเคไหมแรงดึงเชือกเหมือนเดิมครับงั้นเชือกเส้นนี้นะที่มันเอียงปุ๊บ แรงดึงเชือกเป็นเท่าไหร่เราก็เรียกว่า TC นี่ครับมันคือเชือกเส้นเดียวกันไงใช่ป่ะเชือกเส้นเดียวกันครับแรงดึงในเส้นเชือกก็เท่ากันแล้วก็จะมีเส้นเชือกนี้ใช่ไหม ถ้าเรามองห่วงนะครับแรงดึงเชือกก็จะดึงห่วงไปทางซ้ายมือพี่เรียกแรงตึงเชือกเป็น TD แล้วกันแบบนี้ครับ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นว่าเรามีแรง3แรงใช่ไหมมากระทำกับห่วงตรงจุด E นะครับแล้ว3แรงเนี้ยก็จะทำให้เกิดสภาพสมดุลนะครับคราวนี้วิธีการแก้ปัญหาสมดุลนะครับพี่ก็เริ่มใช้หลักการธรรมดาก่อนก็คือเราจะแยกแรงเป็นองค์ประกอบ2แกนครับแกน x แกน y เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้สมการ sigma F เท่ากับ0เหมือนเดิมเพราะว่าระบบมันอยู่นิ่งใช่ไหมครับ sigma F ก็ต้องเป็น0แต่ว่าเราก็จะแยกเป็น sigma F แกน x เป็น0 sigma F แกน y เป็น0ไป ลองดูแล้วกันนะครับงั้นพี่ตั้งแกนอ้างอิงขึ้นมาครับ แกนอ้างอิงพี่ก็ให้เหมือนเดิมครับคือให้แกน x นะ ชี้มาทางนี้ครับ แกน x คือแนวนอนชี้ไปทางขวาเป็นบวกแล้วก็ให้แกน y ครับอยู่แนวตั้งเหมือนเดิม ทิศชี้ขึ้นก็เป็นบวกครับ พอเราเซตแกน x แกน y แบบนี้แล้วเนี่ยนะครับน้องพบว่าแรงตึงเชือก A มันจะอยู่ในแนวแกน y เรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันนะครับแรงตึงเชือก D dog ก็อยู่ในแนวแกน x เรียบร้อยก็ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมัน จะเห็นว่ามีแรงแรงเดียวครับคือแรงตึงในเส้นเชือก C อันเนี้ยที่มันยังไม่ได้เข้าแกน2แกนนี้ใช่ไหมงั้นเราก็ต้องแตกแรง แรงเดียวครับคือแตกแรงตึงเชือกนี้ โอเคไหมน้องก็แตกแรงแรงเดียวไปเข้าแกน x แกน y ก็จะไม่ได้ยากอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่พี่บอกครับว่าปัญหาเรื่องสมดุลเนี่ยน้องมีสิทธิ์เลือกตั้งแกน x แกน y ยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้ครับถามว่าถ้าน้องจะไม่ตั้งแกน x แกน y แบบที่พี่ทำได้ไหมได้ครับถ้าน้องชอบความท้าทายน้องก็อาจจะทำแบบนี้ได้นะครับคือน้องอาจจะให้แนวเส้นเชือก C นะครับเป็นแนวหนึ่งไปก็สมมุติว่าแนวเส้นเชือก C นะครับเป็นแนวแกน x พี่พยายามลากเส้นขนานนะ อันนี้น้องอย่าเพิ่งทำตามนะครับ อย่าเพิ่งทำตามนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าพี่เลือกแนวเส้นเชือก C เนี่ยครับให้มันเป็นแนวแกน x ใช่ไหมแล้วก็ลากเส้นหนึ่งครับให้ตั้งฉากกับไอ้เส้นเชือก C เนี่ย เป็นแนวแกน y นะครับแนวแกน y ถ้าน้องเลือกแกนตั้งฉากแบบนี้นะครับ น้องจะพบว่าเรามีแรงตึงเชือกเส้นเดียวครับ เส้นเชือก C เนี่ยที่เข้าแนวแกน x ก็ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันใช่ไหมครับ แต่ไอแรงตึงเชือก A กับ D เนี่ยนะครับมันจะไม่ได้เข้าแนวแกน x แกน y ที่เราเลือกไว้ใช่ไหมงั้นถ้าเกิดน้องเลือกแกน x แกน y แบบนี้ก็ต้องแตก 2 แรงครับ แตกแรงตึงเชือก A แตกแรงตึงเชือก D นะครับ ถามว่ามันผิดไหมมันไม่ผิด เพียงแต่ว่าน้องเสียเวลาครับ เสียเวลาเยอะ แตกแรง 2 แรง แล้วสมการที่น้องได้เนี่ยมันอาจจะซับซ้อนด้วย อาจจะซับซ้อนด้วยนะครับ อาจจะเป็น 2 สมการ 2 ตัวแปรอะไรลักษณะนั้น ซึ่งมันยากเกินความจำเป็นนะครับงั้นถ้าเกิดน้องเลือกการตั้งแกนที่ไม่เหมาะสมเนี่ย นอกจากที่น้องจะต้องแตกแรงเยอะนะครับ น้องก็จะแก้สมการยากด้วยโอเคไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกการวางแกนครับให้มันดีๆเนี่ย น้องก็จะแตกแรงน้อย คิดเลขก็จะง่าย อันนี้ก็เหมือนกับเป็นทริคนะในการเลือกแล้วกันนะครับ งั้นพี่ก็เอาแบบสามัญธรรมดาเลยครับ ไม่ต้องพิสดารมาก เอาแกน x นะให้มันอยู่ในแนวนอนอย่างเงี้ยไปครับ ชี้ไปทางขวาเป็นบวก แกน y ก็เอาทิศชี้ขึ้นเป็นบวกครับ อันนี้ของจริงละ อันนี้น้องจดได้เลยครับ ของจริงละนะทำละ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บพี่ก็แตกแรงตึงเชือก C อย่างที่บอกใช่ไหม แตกแรงตึงเชือก C ครับ ก็แตกเข้ามาในแนวแกน x นะก็จะกลายเป็น TC ครับ cos 30 องศา แตก TC ชิดมุมเนาะก็คูณ cos เข้าไปครับ ถ้าแตก TC มาบนแนวแกน y ใช่ไหมก็คือแตก TC ครับไปทางฝั่งที่ออกห่างจากมุม 30 งั้นเราก็จะได้เป็น TC sin 30 องศาครับ แตกเสร็จปุ๊บ TC ก็สลายไปนะมันแยกร่างเป็น 2 คนละ เสร็จแล้วเราก็มาดูครับ เราจะหาแรงตึงในเส้นเชือกไหนนะ กลับไปดูโจทย์นิดนึง เราจะหามวลของทรงกระบอก A ใช่ไหมครับ แล้วจากที่น้องตั้งสมการไว้เมื่อกี้น้องจะพบว่ามวลของทรงกระบอก A เนี่ยนะครับ มันมีความสัมพันธ์กับแรงตึงเชือก TA ใช่ไหมมันสัมพันธ์กับแรงตึงเชือก TA คราวนี้น้องก็ต้องดูแล้วครับว่าเหตุการณ์ที่เราทำอยู่ตรงนี้แรงตึงเชือก TA มันจะหาได้ยังไงครับ พี่ก็สังเกตว่าแรงตึงเชือก TA เนี่ยมันอยู่ในแนวแกน y เท่านั้น ถูกไหมครับ เราไม่มีแรงตึงเชือก TA เนี่ยไปอยู่ในแนวแกน x เลย งั้นการที่เราจะหามวลของทรงกระบอก A ได้นะครับ หาจากแรงตึงเชือก TA นั่นเอง งั้นเราก็ต้องคิดสมดุลของแรงในแนวแกน y ครับ ข้อนี้คิดสมดุลของแรงในแนวแกน y งั้นพี่ก็คิดแกน y เลยครับ อย่างนี้ดูแนวแกน y แกน y เนี่ยนะครับเรามีแรงชี้ขึ้นนะ TC sin 30 แรงชี้ลงก็คือ TA ครับสองแรงเนี้ยก็ต้องรวมกันเป็น0ถูกไหมถึงจะทำให้ซิกมา F ในแนวแกน y เป็น0ไป ก็จบครับแค่นี้เอง ก็ไม่ต้องคิดแกน x โอเคไหมงั้นข้อนี้ครับเราก็จะมาตั้งสมการสุดท้ายละเราก็บอกว่าถ้าเราดูที่ตรงปมเชือก E ตรงนี้นะครับพี่ก็ใช้สมการว่า sigma F ในแนวแกน y เป็น0เช่นเดียวกัน นะ sigma F ในแนวแกน y เป็น0ครับก็จะได้ว่าทิศชี้ขึ้นเป็นบวกเนาะ TC sin 30นะครับลบกับ TA ครับนี่คือ sigma F นะ ก็จะเป็น TC sin 30 องศาลบ TA เท่ากับ0ครับแบบนี้ ถ้าเกิดน้องย้ายข้างมานะครับก็จะได้ว่า TA ใช่ไหม ก็จะเท่ากับ TC sin 30ครับ TA นะเท่ากับ TC sin 30 สมการนี้น้องจะคุ้นเคยดีตอนม.ปลายนะครับว่าสมการเรื่องสมดุลใช่ไหมถ้าระบบมันอยู่ในสมดุลน้องก็จะได้ ขนาดของแรงขึ้นเท่ากับขนาดของแรงลง น้องจะคุ้นเคยใช่ไหมครับแรงขึ้นเท่ากับแรงลงมีขนาดเท่ากันเนี่ยครับก็คือสมการเดิมเลย แต่ว่าเราแก้ปัญหาแบบมีหลักการมากขึ้นนะนะครับก็มาจากกฎของนิวตันนั่นแหละทีนี้พี่ก็แทนค่าแล้วครับจากเมื่อกี้เนี้ยพี่ตั้งเอาไว้ว่า TA มันคืออะไรก็คือ น้ำหนักของทรงกระบอก A ใช่ไหมพี่ก็ใส่ไปทางฝั่งซ้ายครับ มวล A คูณ G อย่างนี้เนาะ ส่วนแรงตึงเชือก C ก็คือเท่านี้ครับก็เท่ากับน้ำหนักของทรงกระบอก C ใช่ไหมก็จะเป็น MC คูณ G ครับแล้วคูณอีกไซน์30 องศา อย่างนี้ ใช่ไหม สองข้างมี G เหมือนกันนะครับก็เอา G ตัดกันได้ ชึบๆนี่ ก็ได้แล้วครับงั้นเราก็จะหามวลของทรงกระบอก A ได้แทนค่าเข้าไปครับมวลของทรงกระบอก C คือ40 กิโลกรัม แล้วก็ไซน์30นะครับไซน์30จากการจำได้ก็คือเศษ1/2ใช่ไหม ก็ได้คำตอบแล้วนะครับลงตัวสวยงามครับงั้นข้อนี้มวลของทรงกระบอก A นะครับก็จะเป็น20 กิโลกรัมครับ ทรงกระบอก A มีมวลเป็น20 กิโลกรัมนะครับ โอเคไหม น้องจะพบว่าวิธีทำที่พี่ทำเนี่ยนะครับมันอาจจะดูค่อนข้าง ยืดนิดนึงนะมันจะไม่ได้แบบตั้งสมการค่อนข้างเร็วเหมือนตอนม.ปลายนะครับพี่ก็บอกให้น้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนละกันนะครับว่าระดับที่เราเรียนในมหาลัยเนี่ยนะครับเราเรียนระดับโตขึ้นนะเราจะเน้นการเขียนแสดงวิธีทำเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้เราจะไม่ได้เน้นการทำเร็วนะครับแบบตอนมัธยมที่ข้อสอบเป็นตัวเลือกนะงั้นน้องอาจจะต้องฝึกเขียนแสดงวิธีทำให้เป็นขั้นเป็นตอนให้ละเอียดนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเราเรียนในมหาลัยแล้วอาจารย์ตรวจข้อสอบเนี่ยเขาก็จะตรวจจากขั้นตอนการทำของเรานะครับถ้าเกิดเราทำแบบลวกๆทำแบบสั้นๆนะครับไม่มีที่มาที่ไปเนี่ย ตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่เราเสียคะแนนไปนะครับนะมันก็จะเป็น เหมือนกับการแสดงขั้นตอนกระบวนการคิดของเรานะครับ ว่าเราคิดแบบมีที่มาที่ไปอธิบายสาเหตุได้ไหมนะนี้ก็อยากให้น้องฝึกไว้นะครับ นอกจากที่เราจะหามวลของทรงกระบอก A ได้แล้วเนี่ยนะครับ ข้อนี้ก็อาจจะมีคำถามเพิ่มเติมได้นะว่าแรงดึงในเส้นเชือกนี้นะครับ เส้นเชือกแนวนอนเนี่ยนะครับ เส้นเชือก D แรงดึงเชือกเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่ยากเช่นเดียวกันนะครับ น้องก็ตั้งอีกสมการหนึ่งคือสมดุลของแรงในแนวแกน x นะ ถ้าน้องตั้งสมดุลของแรงในแนวแกน x ก็จะได้เป็น TC cos 30 ใช่ไหมครับ ลบกับ TD เป็น 0 ก็แปลว่าแรงซ้ายกับแรงขวาครับ ต้องมีขนาดเท่ากัน ถึงจะสมดุลได้ใช่ไหมพอเรารู้แรงตึงในเส้นเชือก C น้องก็จะหาแรงดึงในเส้นเชือก D dog ได้ อันนี้พี่ก็ฝากเป็นคำถามให้เราไปลองฝึกคิดต่อแล้วกันนะครับ ซึ่งมันก็ง่ายครับ พี่ไม่เฉลยให้ดูแล้วกัน พี่ไกด์แนวทางให้นะ ไปลองคิดต่อดูนะครับ แต่ว่าข้อนี้ก็จะตอบเท่านี้นะครับ ตอบ 20 กิโลกรัม โอเคนะ งั้นข้อนี้ก็เป็นตัวอย่างอันแรกครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเรื่องสมดุลของวัตถุกันต่อครับ